สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่ในช่อง COPTER Channel นะครับ อุ้ยช่อง Omlet Arcade นะครับ มีผู้ติดตามผมทั้งหมด สี่ร้อยคนแล้ว อุ้ยเยอะมาก เยอะมากโห สี่ร้อยคนก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับผมวันนี้ก็ ทำตามที่สัญญาของผมแล้วใช่ไหมเออทำตามสัญญาแล้วใช่ไหมครับ ว่าจะตั้งคำถาม Q and A นะคะ ก่อนที่จะ สี่ร้อย sub นะครับ อ่า โอเค นะครับ คนดูช่วยหน่อย <laughs> คนดู ช่วยหน่อย <laughs> เฮ้ย ช่วยหน่อยเลยล่ะ ไม่รู้เหมือนกันไม่ทราบนะครับ โอเค ผมจะดูที่คำถามแรกนะ อ่า อยู่จังหวัดอะไรเหรอครับ อยู่จังหวัดกรุงเทพครับ อ่า อยู่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคนดู ชื่อเต็มๆนะคนดู เออ หรือว่ากรุงเทพสั้นๆ เออ จังหวัดกรุงเทพผมอยู่จังหวัดกรุงเทพนะครับ เออ นี่คือคำตอบแรกแล้วนะ ต่อไป ต่อไปครับ ต่อไป พี่ชื่ออะไรครับ ชื่อคอปเตอร์ครับ อ๋อ ชื่อคอปเตอร์นะ ผมชื่อคอปเตอร์ แล้วหลายคนน่ะ ที่ชอบเรียกคอปเตอร์ว่าเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ คอปเตอร์ คอปเตอร์ เออ เนี่ย ชอบ ชอบเรียกอย่างนั้นแหละ เออ คนดูชอบเรียก เออ คนดูน่าจะชอบ ชอบของคนดูอะเนาะ เออ ใช่ไหม โอเค นะครับ ตอบคำถามที่สองได้แล้วใช่ไหมครับ ต่อไปอันที่สามครับ อ่า ชอบเล่น map อะไรครับ ผมชอบเล่น map ที่เป็น obby อ่ะ เออ obby ง่ายๆสนุกสนุกนะ เออ ยากก็ทำได้เนาะ ยากก็ทำได้ เออ สนุกสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับผม เออ เล่นแบบ obby อ่ะ สนุกสุดนะครับ obby สนุกสุดเลยนะครับ เออ ชอบเล่นแบบนี้แหละ ชอบเล่นแบบที่เป็น obby นี่แหละ เออ อย่างนั้นนะครับ อ่ะ ผมตอบคำถามอันที่สามไปแล้วนะ ต่อไปอันที่สี่ งานอดิเรกล่ะครับ มันคืองานอดิเรกฉลองเฉลิมเหรอ ฮะ มันคือฉลองเฉลิมเหรอ ฮะ มันคือฉลองเฉลิมเหรอครับ คนดู นะ อืม มันคือฉลองเฉลิมหรือเปล่า ไม่รู้ งานอดิเรก ต่อไปครับ ขอดูคำถาม คำถามที่ห้า คำถามที่ห้าผมตอบคำถามอันที่สี่แล้วนะครับ อันที่สี่เสร็จ อ่า ขอดูคำถามที่ห้าหน่อย ขอรหัส Blox Fruits ได้ไหมครับ ผมมีแค่ ไอ ดี เดียวครับ อันดีเดียว ไอ ดี แค่อันเดียว มีแค่อันเดียวเราต้องใช้นะ เราต้องใช้นะครับผม เรามีแค่ ไอ ดี เดียวจริงๆเลยนะครับ วงเล็บหนึ่ง วงเล็บหนึ่ง เห็นปะ นี่มีแค่หนึ่ง หนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะครับ อ่า โอเคก็จบการ Q and A แล้วนะครับผม ใครที่อยากถามอีกก็มาได้เลยนะครับ กดติดตามไม่ถึง แปดร้อย sub กันเลยนะครับ แปดร้อย sub เตรียมตัวนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมไปก่อนแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามถึง สี่ร้อยห้าสิบ sub นะครับผมจะโทรหาใครก็ได้ เออ โทรหาคนแรกเลยนะครับผม โทรหาคนแรกนะ คุย คุยให้ใจดีได้นะครับ อืม ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย see you again.